ที่จังหวัดเชียงใหม่ไม่ได้มีเฉพาะกลุ่มซามูไรที่เป็นข่าวไปเมื่อสักครู่นะครับ ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาขึ้นบัญชีเอาไว้มีมากกว่า ยี่สิบ กลุ่มนะครับ ซึ่งตลอด สอง สัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีการประกาศเคอร์ฟิวหลัง สี่ ทุ่มห้ามเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีออกนอกเคหสถานนะครับ ซึ่งหลังจากที่มีการประกาศเคอร์ฟิวปรากฏว่าจับเด็กมาได้เป็นร้อยคนนะครับที่ฝ่าฝืนเคอร์ฟิวเตรียมที่จะดำเนินคดีต่อไปครับ
สะพานจันสม สะพานคนเดินข้ามแม่น้ำปิง เป็นหนึ่งในหกจุดเฝ้าระวังในตัวเมืองเชียงใหม่ จุดนี้อยู่ใกล้ตลาดวโรรส จึงมักมีวัยรุ่น และแรงงานข้ามชาติมาจับกลุ่มดื่มกิน หลายครั้งก็ก่อเหตุทะเลาะวิวาท จนเป็นจุดเสี่ยงที่ตำรวจส่งกำลังเข้าตรวจตรา โดยเน้นบริเวณเชิงสะพานทั้งสองฝั่ง เพื่อเฝ้าระวังและป้องปรามการกระทำผิดกฎหมาย ไม่เฉพาะสะพานจันสมเท่านั้น ในจังหวัดเชียงใหม่ ยังมีจุดเสี่ยงต้องเฝ้าระวังอีกหลายจุด ส่วนใหญ่เป็นแหล่งท่องเที่ยว ผู้คนหนาแน่น ทั้งอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ ลานท่าแพ สะพานเหล็ก และคลองแม่ข่า ข้อมูลของตำรวจพบว่า มีกลุ่มวัยรุ่นที่รวมตัวในลักษณะสุ่มเสี่ยง สร้างปัญหาด้านต่างๆให้กับสังคม รวมไปถึงอาจเป็นจุดเริ่มต้น ของการก่ออาชญากรรมในจังหวัดเชียงใหม่มากกว่า ยี่สิบ กลุ่ม หรือประมาณ หนึ่งร้อย คน ส่วนใหญ่รวมตัวกันทำกิจกรรมคึกคะนอง ก่อความวุ่นวาย
เรียกว่าเป็นบัญชีดำก็ได้ เพราะว่ากลุ่มแก๊งพวกนี้คือคือไม่ได้รวมตัวไปในไปทำความดีว่างั้นเถอะนะฮะไปรวมตัวกันดึกดึกดื่นดื่นนะครับ ตีตีกันระหว่างต่างชนเผ่าบ้างบางคนมาตีคนไทยคนไทยตีต่างด้าวต่างด้าวตีคนไทยวนเวียนไปอย่างนี้มานะฮะแล้วสักวันหนึ่งนะครับมันก็มีโอกาสที่มาตีคนไทยมาตีนักท่องเที่ยวนะครับมันก็จะกระทบ
ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ตำรวจยกระดับการป้องกันเหตุ ด้วยการนำพรบคุ้มครองเด็กและเยาวชนมาบังคับใช้ โดยกำหนดไม่ให้เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีออกจากบ้าน หลังสี่ทุ่ม โดยไม่มีเหตุจำเป็น ซึ่งเยาวชนที่ฝ่าฝืน จะถูกทำประวัติและดำเนินคดีกับผู้ปกครอง ฐานปล่อยปละละเลยให้เยาวชนออกจากเคหสถานในยามวิกาล
แล้วหลังจากเวลากลางกลางคืนอย่างเงี้ยครับก็คอยสังเกตนะครับว่าเด็กลูกหลานของท่านเนี่ยได้ออกไปเที่ยวเตะๆในยามค่ำคืนหรือไม่เพราะหลังจากที่ออกไปเนี่ยมันมีโอกาสที่จะไปกระทำความผิดนะครับแล้วท่านก็จะอาจจะถูกดำเนินคดีไปด้วยในข้อหาปล่อยปละละเลยยุยงส่งเสริม
หลังการประกาศเคอร์ฟิวกลุ่มเยาวชน ก็มีเสียงสนับสนุนและคัดค้านออกมาไม่น้อย โดยเฉพาะองค์กรเด็กและเยาวชนที่มองว่า วิธีนี้เป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุและกระทบกับสิทธิเด็ก เพราะบางคนอาจต้องเรียนพิเศษ หรือทำงานช่วยครอบครัว พร้อมตั้งคำถามว่า ปัญหาเด็กวัยรุ่นกวนเมือง อาจสะท้อนว่าการสร้างพื้นที่สร้างสรรค์สำหรับเด็กยังไม่เพียงพอ
องค์กรที่มีส่วนเกี่ยวข้องเองเนี่ยควรจะเข้ามามีบทบาทมีส่วนร่วมในการที่จะพัฒนาพื้นที่สร้างสรรค์แล้วก็ทำให้ เด็กๆเขาใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ปัญหาเรื่องนี้ไม่ได้เกิดที่ประเทศไทยที่เดียวครับไอซ์แลนด์ก็มีปัญหาเรื่องนี้มีการออกกฎหมายเคอร์ฟิวเด็กโดยที่โดยที่ไม่ถามเด็กแต่สำคัญที่สุดคือพอเวลามันออกมามันบังคับใช้กฎหมายมันจะทำยังไง
ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชนภาคเหนือ ยังมีข้อเสนอแนะให้ตำรวจ เปิดโอกาสให้ภาคประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วมในการออกตรวจและติดตามพฤติกรรมของเด็กเพื่อร่วมเสนอแนวทางแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ สิ่งสำคัญก็คือการรับฟังเหตุผลของเด็ก รวมถึงผู้ปกครองที่ควรมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหานี้ด้วย